มหายุทธสถานภพ ตอนที่หกร้อยห้าสิบแปด เจ้าอ้วนเวิร์นในเวลานี้ให้ความรู้สึกอันตรายยังอย่างแก่ผู้คนหากหลัวซิวเป็นเพียงผู้สูงส่งขั้นปฐมภูมิดาคนหนึ่งจริงๆเช่นนั้นต่อให้ตอนนี้เขาปฏิเสธไปเจ้าอ้วนที่อยู่ตรงหน้าคนนี้จะต้องใช้กำลังบังคับให้เขาไปจนได้อย่างแน่นอน ได้ข้าลองดู หลัวซิวไม่ได้ปฏิเสธความเยาะเย้ยเกิดขึ้นมาภายในใจในเมื่อละครบทนี้ใกล้แสดงต่อไปไม่ได้แล้วยังไม่รู้เลยว่าใครจะเป็นคนฉีกหน้าใครก่อนกันแน่ ตัวสำนึกของเขาไม่พบเห็นอันตรายใดๆอยู่ใกล้กับบริเวณต้นจิตเต๋าเลยแต่ดูจากปฏิกิริยาของพวกเจ้าอ้วนเวิร์นแล้วยาเซียนผู้สูงส่งชั้นสูงต้นนี้เอามาไม่ได้ง่ายๆอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นหลัวซิวจึงไม่ได้พุ่งเข้าไปอย่างบุ่มบ่ามแต่ได้ยื่นมือคว้าออกไปพลังแห่งโซนแปลงเป็นมือขนาดใหญ่อยู่ไกลในระยะสิบกว่าจั้งคว้าเข้าไปยังต้นจิตเต๋าโดยตรง เห็นเพียงมือใหญ่ข้างนี้ค่อยๆขยับเข้าใกล้ต้นจิตเต๋าทันใดนั้นลำแสงอันเจิดจ้าหลายสาบลันปรากฏขึ้นมาในอากาศหลัวซิวยังไม่ทันได้ตอบสนอง มือใหญ่พลังแห่งโซนก็ได้ถูกลำแสงพวกนั้นบดจนละเอียดไปในอากาศเสียแล้ว ช่างเป็นตัวต้องห้ามที่ไร้กาจยิ่งนัก เมื่อหลัวซิวได้เห็นภาพเช่นนี้ก็หรี่ตาลงเล็กน้อยที่เขาบอกว่าไร้กาจมิได้หมายถึงอานุภาพของตัวต้องห้ามแต่เป็นวิธีการสร้างตัวต้องห้ามนี้ขึ้นมาต่างหาก จักต้องรู้ว่าเมื่อสักครู่เขาได้ใช้ตัวสำนึกสำรวจอยู่หลายรอบก็ไม่พบร่องรอยการดำรงอยู่ใดๆของตัวต้องห้ามเลยแม้แต่น้อยซึ่งมันแสดงให้เห็นว่าตัวต้องห้ามนี้ซ่อนอยู่ได้มิดชิดถึงเพียงใด ไม่เพียงเท่านี้อานุภาพที่ลำแสงต้องห้ามกระตุ้นออกมาในเมื่อสักครู่ก็รับรองว่าอยู่ในขั้นที่เป็นอันตรายต่อผู้สูงส่งช่วงปลายได้อย่างแน่นอน หากเขาเป็นเพียงผู้สูงส่งขั้นปฐมภูมิฐานทั่วไปเกรงว่าคงถูกตัวต้องห้ามเอาชีวิตตั้งแต่บุกเข้าไปทันที ทว่าที่ทำให้กลัวซิวงงงันก็คือเห็นได้ชัดว่าพวกเวินเซิงรู้ว่ามีตัวต้องห้ามนี้อยู่หากพวกเขาต้องการกำจัดเขาจริงๆก็สามารถลงมือได้โดยตรงเหตุใดต้องยุ่งยากเช่นนี้ด้วยเล่า จอมมกุฎไร้ลักษณ์เจ้าทำแบบนี้ไม่ได้หรอก ไม่ต้องพูดถึงว่าทำแบบนี้เจ้าเอาต้นจิตเต๋ามาไม่ได้อย่างแน่นอนต่อให้เจ้าเอามาได้ แต่การใช้มือใหญ่พลังแห่งโซนคว้าเข้าไปอย่างบุ่มบ่ามเหมือนที่เจ้าทำหากทำให้ต้นจิตเต๋าได้รับความเสียหายผลจิตเต๋าสามลูกนั่นจะไม่เสียทิ้งเปล่าๆหรอกหรือเวินเซิงกล่าวด้วยสีหน้าไม่ค่อยจะดีนัก หลัวซิวมิได้ใส่ใจเวินเซิงแต่ได้ก้าวเท้าเดินตรงเข้าไปยังต้นจิตเต๋าในวินาทีที่ลำแสงต้องห้ามปรากฏขึ้นในเมื่อสักครู่เขาก็จับร่องรอยได้เล็กน้อยแล้วจากนั้นก็อนุมานตามร่องรอยที่มีอยู่เล็กน้อยทำให้เขาคว้าเนื้อหาบางอย่างได้อย่างเลือนราง นี่ไม่ใช่ค่ายกลต้องห้ามธรรมดาทั่วไปตัวต้องห้ามชนิดนี้สามารถทำลายได้เพียงสองวิธีวิธีแรกก็คืออาศัยความแข็งแกร่งทำลายโดยตรงแต่หากต้องการใช้วิธีนี้จะต้องมีความแข็งแกร่งในระดับผู้แกร่งเลิศถึงจะได้ ยังมีอีกวิธีหนึ่งนั่นก็คือสังเวยเลือดแต่เป้าหมายของการสังเวยเลือดนั้นจะต้องเป็นเลือดของอสูรจิตระดับผู้สูงส่ง นั่นก็หมายความว่าหากเมื่อสักครู่หลัวซิวถูกลำแสงต้องห้ามสังหารตัวต้องห้ามนั้นก็จะหายไปโดยอัตโนมัติ เป็นที่ประจักษ์นี่ถึงเป็นเป้าหมายที่แท้จริงของพวกเจ้าอ้วนเวิร์นเพราะเช่นนี้แล้ว พวกเขาก็จะได้ผลจิตเต๋าสามลูกนั้นมาอย่างไม่เปลืองแรง ก่อนหน้านี้ใช่เมาได้ยับยั้งไม่ให้เจ้าอ้วนเวินลงมือกับหลัวซิวจุดประสงค์ของเขาก็อยู่ตรงนี้นี่เอง สามารถเดาได้จากจุดนี้ภายในแดนผู้ศักดิ์สิทธิ์น่าจะมีตัวต้องห้ามอยู่มากมายหลายชนิดพวกใช่เมาคิดว่าถ้าประหยัดแรงได้ก็ประหยัด ในเมื่อมองจุดประสงค์ของอีกฝ่ายได้ทะลุปรุโปร่งแล้วหลัวซิวก็คร้านที่จะเสแสร้งต่อไปทว่าเขาไม่ได้ลงมือโดยตรงแต่มีแผนว่าเอาผลจิตเต๋าทั้งสามลูกมาไว้ในมือให้ได้ก่อนค่อยว่า อย่างไรก็ตามหากเขาต้องการเพิ่มระดับผลการฝึกตนประสิทธิภาพของโอสถมกุฎนับว่าไม่เลวเลยนอกจากนี้หลังจากเขาบรรลุถึงแดนผู้สูงส่งเขาก็สามารถกลั่นแปรได้ด้วยตัวเอง เมื่อเห็นหลัวซิวจะเอาชีวิตเข้าไปเสี่ยงตายเองรอยยิ้มเยาะเย้ยปรากฏขึ้นมาที่มุมปากของเวินเซิงที่อยู่ด้านหลังนับตั้งแต่ที่เขาได้เชิญคนผู้นี้มายังแดนผู้ศักดิ์สิทธิ์เขาก็ไม่ประสงค์ดีอยู่แต่แรกแล้วหากตอนนั้นหลังจากหลัวซิวได้ยินเรื่องผลเต๋าดั้งเดิมแล้วยังเลือกปฏิเสธอีกละก็เจ้าอ้วนเวินก็จะลงมือกำจัดคนผู้นี้ด้วยตนเอง แล้วแย่งเอาแหวนเก็บของของเขามาอย่างไม่เกรงใจ ผู้แข็งแกร่งที่สามารถฝึกตนจนถึงแดนผู้สูงส่งได้จักต้องมีทรัพย์สมบัติอยู่ในแหวนเก็บของจำนวนมากอย่างแน่นอนและวิธีฆ่าคนเพื่อชิงทรัพย์นั้นเป็นเส้นทางสร้างรายได้ที่เร็วที่สุดอย่างไม่ต้องสงสัย และในวินาทีนี้ทุกอย่างกำลังดำเนินไปในทางที่ดีเพียงแค่เจ้าหมอนี่ถูกตัวต้องห้ามกำจัดพวกเขาไม่เพียงจะได้ผลจิตเต๋าทั้งสามลูกมาโดยง่ายแล้วยังสามารถชิงแหวนเก็บของของอีกฝ่ายมาอย่างไม่เปลืองแรงยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว อย่างไรก็ตามเมื่อเทียบกับการมองโลกในแง่ดีของเวินเซิงและหวังหงสตรีเพียงหนึ่งเดียวในสามคนกลับขมวดคิ้วเรียวงามสัญชาตญาณของผู้หญิงทำให้นางพบว่าจอมกุฎไร้ลักษณ์คนนี้ค่อนข้างแปลก หรือว่าพวกเจ้าจะไม่รู้สึกเลยปฏิกิริยาของจอมกุฎไร้ลักษณ์ผู้นี้มันไม่สงบเกินไปหน่อยหรือหวังหงขมวดคิ้วกล่าว หมายความว่าอย่างไรเจ้าอ้วนเวินมีท่าทางงงงัน สามารถฝึกตนจนถึงแดนผู้สูงส่งได้ไม่มีใครโง่หรอกนะ อีกอย่างตลอดทางมานี้ต่อให้เป็นคนที่โง่แค่ไหนก็สามารถสังเกตเห็นได้แล้วว่าเจ้าไม่ประสงค์แต่คนผู้นี้กลับดูเหมือนปล่อยให้เจ้าสั่งการตามอำเภอใจ เจ้าไม่คิดว่ามันผิดปกติหรือหวังหงกล่าว มันจะเป็นปัญหาอะไรต่อให้เขาสังเกตเห็นแล้วแค่ผู้สูงส่งขั้นปฐมภูมิเล็กๆอย่างเขายังจะสามารถต่อต้านพวกเราได้อย่างนั้นหรือเจ้าอ้วนเวินกล่าวอย่างไม่ใส่ใจ มันก็ไม่แน่หรอกไม่แน่ว่าความสามารถของคนผู้นี้อาจไม่เห็นพวกเราอยู่ในสายตาเลยก็ได้ความมีความเคร่งเครียดแวบผ่านไปในดวงตาดั่งน้ำในฤดูใบไม้ร่วงคู่นั้นของหวังหง ศิษย์น้องหง เจ้าคิดมากเกินไปหน่อยไหมผู้สูงส่งขั้นปฐมภูมิต่อให้เก่งกาจเพียงใดก็ไม่มีทางสู้พวกเราสามคนได้ใช่เมากล่าวขึ้นมาที่ด้านข้าง ในน้ำเสียงเต็มไปด้วยความมั่นใจ ความมั่นใจเช่นนี้มิใช่การอวดดีอย่างแน่นอนเพราะต่อให้เป็นผู้สูงส่งขั้นปฐมภูมิชั้นยอดอย่างไรเสียความแข็งแกร่งก็ยังด้อยกว่าผู้สูงส่งขั้นช่วงกลางยิ่งกว่านั้นความสามารถของพวกเขาเหนือกว่าชั้นยอดอีกด้วยซ้ำความแข็งแกร่งทัดเทียมได้กับผู้สูงส่งช่วงปลาย ตูม ฉับพลันทันทีในตอนที่พวกเขาสามคนสื่อสารกันผ่านตัวสำนึกอยู่นั่นเองหลัวซิวได้เดินมาถึงข้างต้นจิตเต๋าเป็นที่เรียบร้อยไม่รอให้เขายื่นมือไปคว้าผลจิตเต๋าจู่ๆลำแสงต้องห้ามก็ได้ปะทุขึ้นมา แต่ในวินาทีที่ลำแสงต้องห้ามปะทุนั่นเองหลัวซิวก็ได้เร่งความเร็วจนถึงขีดสุดที่ลำแสงมากมายได้กำจัดไปเป็นเพียงเศษเงาของเขาเท่านั้น และในวินาทีต่อมาร่างของหลัวซิวก็ได้หนีออกมาจากขอบเขตที่ตัวต้องห้ามครอบคลุมเป็นที่เรียบร้อยเขาได้ถือผลจิตเต๋าสามลูกเอาไว้ในมือ ทำไมเร็วเช่นนั้นหรือข้าจะตาฝาดไปเจ้าอ้วนเวิร์นมีสีหน้าตะลึงงัน ความเร็วที่ประตูออกมาในวินาทีนั้นเหนือกว่าผู้สูงส่งช่วงปลายเสียอีกใช่เมาก็มีท่าทางเคร่งเครียดลงเช่นกัน เจ้าหมอนั่นแกล้งทำเป็นหมูล่อกินเสืออยู่จริงๆด้วยหวังหงเองก็มั่นใจการคาดเดาของตนเองในเมื่อสักครู่ขึ้นมาทันที ทั้งสามท่าน การแสดงที่ไม่เอาไหนควรจบลงได้แล้วว่าไหมเล่าหลัวซิวพลิกมือเก็บผลจิตเต่าเข้าไปไว้ในแหวนเก็บของที่มุมปากแฝงไปด้วยรอยยิ้มแห่งความเย้ยหยันมองไปทางพวกเจ้าอ้วนเวิร์น คือดูถ้าเจ้าจะมั่นใจในฝีมือของตนเองมากเลยสินะหรือเจ้าคิดว่าอาศัยความเร็วที่ประตูออกมาในเมื่อสักครู่สามารถเป็นศัตรูกับพวกเราได้อย่างนั้นหรือ เจ้าอ้วนเวิร์นหัวเราะเยาะก้าวเท้าเดินเข้ามาทางหลัวซิว รอยยิ้มอันน่าเกลียดปรากฏขึ้นมาบนใบหน้าอ้วนๆของเขาเชื่อหรือไม่ว่าข้าสั่งสอนเจ้าว่าควรปฏิบัติตนอย่างไรได้ทุกเมื่อ อย่าขยับ หลัวซิวยกมือมองไปยังเจ้าอ้วนเวิร์นข้าขอเตือนเจ้าว่าอย่าเข้ามาจะดีกว่ามิเช่นนั้น มิเช่นนั้นจะอย่างไรเจ้าอ้วนเวิร์นยิ้มเยาะเย้ยทว่ากลับไม่มีท่าทีว่าจะหยุดฝีเท้าลงเลยสักนิด ข้าจะอัดเจ้าให้ตายเสีย หลัวซิวยิ้มกล่าวอย่างเรียบๆเหมือนกับกำลังพูดเรื่องที่ไม่สำคัญเลยสักนิด ข้าอยากจะรู้เหมือนกันว่าเจ้ามีความสามารถอะไรถึงกล้าพูดจาสามหาวเช่นนี้ เจ้าอ้วนวันดูอ้วนมากแต่การเคลื่อนไหวของเขากลับไม่ได้ช้าเลยสักนิดพูดได้ว่าเร็วมากเสียด้วยซ้ำพบเพียงเงาร่างของเขากระพริบแล้วพลันหายไปจากนั้นกรรไกรยักย้ายสีเขียวดำเล่มนั้นก็ได้พุ่งข้าเข้ามาหากลัวซิวจากกลางอากาศ เดิมเจ้าอ้วนเวิร์นนึกว่าหลัวซิวจะใช้ความเร็วอย่างในเมื่อสักครู่เพื่อหลบการโจมตีของเขาแต่เขากลับคิดไม่ถึงว่าหลัวซิวไม่คิดที่จะหลบเลยสักนิดแต่ได้ยกกำปั้นขึ้นมาแล้วต่อยเข้าไปทางกรรไกรยักย้ายเขียวดำเล่มนั้น เคร้ง เสียงดังสะเทือนเลื่อนลั่นอันน่ากลัวได้ดังขึ้นคลื่นเสียงกระจายออกไปกลายเป็นระลอกคลื่นที่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าสะเทือนจนปริภูมิกระเพื่อมขึ้นลงเกิดเป็นลมกรรโชกพัดสิ่งแวดล้อมที่อยู่โดยรอบเสียหายจนไม่เหลือชิ้นดี เจ้าอ้วนเวิร์นสีหน้าเปลี่ยนไป เนื่องจากกรรไกรเซียนหยินหยางเป็นของขลังที่เขากลั่นหลอมขึ้นมา ดังนั้นในตอนที่กรรไกรเซียนหยินหยางถูกหลัวซิวต่อยเข้าเขาก็สัมผัสได้ถึงพลังอันแข็งแกร่งย้อนกลับเข้ามาทำร้าย หากเขาเป็นผู้สูงส่งขั้นปฐมภูมิธรรมดาทั่วไปเพียงแค่แรงย้อนกลับนี้ก็เอาชีวิตของเขาได้แล้วต่อให้เป็นเช่นนั้นเจ้าอ้วนเวิร์นก็ไม่ได้ดีไปสักเท่าไรนักก้าวถอยหลังตึกๆไปหลายก้าวเนื้อบนใบหน้ากระเพื่อมอยู่ไม่หยุด ดูท่าพวกเราจะประเมินเจ้าต่ำไปเสียแล้ว ในตอนนี้เองร่างของไช่เม่าก็ปรากฏขึ้นที่ข้างกายเจ้าอ้วนเวิร์นตั้งแต่ตอนเข้ามาในแสงดาวพวกเขาก็มองออกแล้วว่าหลัวซิวมีร่างเนื้อที่แข็งแกร่งมาก และในตอนนี้ได้เห็นว่าแค่อาศัยเพียงหมัดเขาก็สามารถรับมือกับกรรไกรเซียนหยินหยางได้อย่างไม่น่าเชื่อเช่นนั้นร่างเนื้อของเขาคงไม่แข็งแกร่งอย่างธรรมดาแต่เป็นแข็งแกร่งมาก จักต้องรู้ว่ากรรไกรเซียนหยินหยางนั่นเป็นถึงอาวุธเทพมหาศักดิ์ชั้นสูงเชียวนะ ลงมือจัดการเขาพร้อมกันความดุร้ายปรากฏขึ้นมาในดวงตาของเจ้าอ้วนเวิร์นผู้สูงส่งขั้นปฐมภูมิที่ไร้กาจเช่นนี้ต้องมีความลับอยู่บนร่างอย่างแน่นอนหากสามารถกำจัดคนประเภทนี้ได้ ต้องได้กำไรที่ไม่น้อยอย่างแน่นอน เจ้ามีสมองหน่อยจะได้หรือไม่ หวังหงเองก็ก้าวเดินเข้ามาดวงตาที่ใสสะอาดดั่งน้ำในฤดูใบไม้ร่วงมองไปยังหลัวซิวท่านปิดบังตนเองมานานเช่นนี้มาทราบว่ามีจุดประสงค์อันใดหรือ เทียบกับเวินเซิงและใช่เมาคำถามที่หวังหงเอ่ยขึ้นมานั้นสำคัญมากเพราะถึงอย่างไรจอมกุฎไร้ลักษณ์มีฝีมือที่แข็งแกร่งขนาดนี้แต่กลับแซงทำเป็นหมูล่อกินเสือในหมู่ของพวกเขาหากบอกว่าไม่มีเป้าหมายเฉพาะบางอย่างต้องไม่ใช่เรื่องจริงอย่างแน่นอน ทำไมข้าต้องบอกพวกเจ้าด้วยเล่าหลัวซิวกล่าวอย่างไม่ใส่ใจ ความจริงแล้วจุดประสงค์ของเขาก็คือให้ทั้งสามคนพาเขาเข้ามาในแดนผู้ศักดิ์สิทธิ์เพราะเมื่อก่อนเขาไม่เคยได้ยินชื่อสถานที่แห่งนี้มาก่อนเลยและย่อมไม่รู้ว่าจะเข้ามาได้อย่างไร แต่คำอธิบายเช่นนี้ต่อให้พูดออกมาเกรงว่าสามคนที่อยู่ตรงหน้าก็คงไม่เชื่อด้วยเหตุนี้หลัวซิวจึงคร้านที่จะอธิบายพวกเขาจะคิดอย่างไรก็แล้วแต่เลย นี่เจ้าชักจะอวดดีเกินไปหน่อยไหมเจ้าอ้วนเวิร์นส่งเสียงฮึดฮัดอย่างไม่พอใจข้าว่านะสหายใช่พี่หงด้วย ถ้าพวกเราสามคนร่วมมือกันต่อให้เจ้าหมอนี่มีฝีมือร้ายกาจอยู่บ้าง กำจัดมันก็คงไม่ใช่เรื่องยากหรอกกระมัง ใช่เมาไม่ได้พูดอะไรแต่ได้หันมองไปทางหวังหงเหมือนว่าต้องการให้นางเป็นคนตัดสินใจ เห็นเพียงหวังหงสายสีสมองหลัวซิวอย่างลึกซึ้งแวบหนึ่งพวกเราไปกัน หาไปแบบนี้เนี่ยนะเห็นได้ชัดว่าเจ้าอ้วนเวิร์นไม่ยินยอมสักเท่าไรสำหรับเขาจอมกุฎไร้ลักษณ์ก็เป็นเหมือนกับเป็นที่ถูกต้มจนสุกแต่กลับต้องมองมันบินหนีไปโดยที่ทำอะไรได้เขายอมปล่อยมือได้น่าสิถึงแปลก ฟังศิษย์น้อยหงดีกว่าคนผู้นี้ไม่ธรรมดาต่อให้พวกเราร่วมมือกันกำจัดเขาได้พวกเราสามคนก็คงต้องสูญเสียพลังไปไม่น้อย ขนาดที่ว่าหากไม่ระวังอาจมีการบาดเจ็บล้มตายเช่นนั้นมันคงไม่คุ้มใช่เมากล่าวกับเจ้าอ้วนเวิร์นผ่านทางตัวสำนึก จากนั้นก็จากไปพร้อมกับหวังหง เหลือเจ้าอ้วนเวิร์นอยู่เพียงคนเดียวเขาย่อมไม่กล้าสู้ตัวต่อตัวกับหลัวซิวอยู่แล้ว ดังนั้นจึงได้แต่ถลึงตาใส่หลัวซิวด้วยความโมโหแล้วจากไปเช่นเดียวกัน หลัวมิได้ขัดขวางพวกเขาถึงแม้ว่าทั้งสามคนจะไม่ประสงค์ดีกับตัวเองก็ตาม หากเขามีความมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยมก็คงลงมือไปนานแล้วจะไม่พูดมากกับพวกเขาเลยสักนิดแต่ที่เขาไม่ลงมือ เห็นได้ชัดว่าเขาไม่มีความมั่นใจว่าจะกำจัดสามคนนั้นได้อย่างราบรื่น ฝีมือผลการฝึกตนมาถึงขั้นอย่างพวกเขาจะไม่ลงมือต่อสู้โดยการเอาชีวิตเขาแลกกับคู่ต่อสู้ที่มีความสามารถสูสีกันโดยง่ายอย่างแน่นอน เพราะมันมีความเสี่ยงที่สูงจนเกินไป แม้ว่าจะไม่เข้าใจสถานการณ์ในแดนผู้ศักดิ์สิทธิ์สักเท่าไรนักแต่หลังจากแยกทางกับพวกเจ้าอ้วนเวิร์นหลัวซิวก็ได้สมุนไพรเทพระดับผู้สูงส่งมาอีกมากมาย ในขณะเดียวกันเขาก็ค้นพบกฎเกณฑ์บางอย่างในป่าเขาผืนนี้ของแดนผู้ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งเป็นสมุนไพรเทพที่มีระดับสูงยิ่งขึ้นค่อยกลต้องห้ามที่อยู่โดยรอบก็จะแข็งแกร่งขึ้นตาม สมุนไพรเทพระดับผู้สูงส่งชั้นสูงจักต้องมีพลังของระดับผู้แกร่งเลิศถึงจะสามารถเอามันมาได้และถ้าหากเป็นสมุนไพรเทพระดับผู้สูงส่งชั้นยอดเช่นนั้นก็จะต้องมีพลังของผู้แกร่งเลิศขั้นสุดยอดถึงจะเอามาได้ ธรรมดาชั้นหนึ่งชั้นสุดยอดแม้จะเป็นความสามารถในแดนเดียวกันแต่ก็แตกต่างกันมากผู้แกร่งเลิศชั้นสุดยอดคนหนึ่งสามารถกำจัดผู้แกร่งเลิศธรรมดาได้อย่างง่ายดาย ดังนั้นคิดจะเอาสมุนไพรเทพระดับผู้สูงส่งชั้นยอดในที่นี้มาครอง แม้แต่หลัวซิวเองก็ยังทำไม่ได้ ความสามารถของเขาน่าจะแข็งแกร่งกว่าผู้แกร่งเลิศธรรมดาทั่วไปอีกเล็กน้อยแต่มันก็มีขีดจำกัด แม้ว่าจะเอวสมุนไพรเทพระดับผู้สูงส่งชั้นยอดมาครองไม่ได้แต่ยาเซียนผู้สูงส่งระดับชั้นสูงกับชั้นกลางไม่รู้เขาเก็บมาได้แล้วเท่าไหร่ ส่วนระดับล่างพวกนั้นเขาได้เก็บจนไม่มือไปหมดแทบไม่อยากเก็บมันอีกแล้ว ป่าเขาแห่งนี้มีพื้นที่กว้างขวางมากเพราะไม่รู้ว่าจะมีอันตรายซ่อนอยู่บนท้องฟ้าหรือไม่ ดังนั้นหลัวซิวจึงไม่ได้ลอยเหาะขึ้นไปอย่างสุ่มสี่สุ่มหน้าเนื่องจากตอนที่พวกหวังหงกับเจ้าอ้วนเวิร์นทั้งสามคนจากไปก็ไม่ได้ใช้วิธีเหาะเหินแต่ได้เดินจากไปแทน พริบตาเดียวก็ผ่านไปห้าวันเสียแล้วหลัวซิวได้พบเห็นชายขอบของป่าเขาแห่งนี้และในช่วงเวลาไม่กี่วันที่ผ่านมาเขากลับไม่เห็นแม้แต่เงาของผลเต่าดั้งเดิมเลยสักนิด ตอนที่หลัวซิวเดินออกจากป่าเขาแห่งนี้การมองเห็นของเขาก็ขยายกว้างขึ้นมาทันทีและที่ด้านหน้าของเขาเขาได้พบกับประตูใหญ่สีทองสองบานอีกครั้ง ประตูใหญ่สองบานนี้คล้ายกับประตูผู้ศักดิ์สิทธิ์ในตอนที่เขาเข้าในแดนผู้ศักดิ์สิทธิ์แต่มันมีขนาดเล็กกว่ามาก แถมเขายังได้มองเห็นตำหนักตั้งสูงตระหง่านแห่งหนึ่งแผ่ซ่านไปด้วยกลิ่นอายโบราณเก่าแก่ มีป้ายแผ่นหนึ่งแขวนอยู่บนประตูใหญ่สีทองสองบานด้านบนเขียนเอาไว้ว่าตำหนักผู้ศักดิ์สิทธิ์ หลัวซิวเดินเข้าไปจากนั้นก็พบว่าบนประตูใหญ่สีทองมีลายค่ายสลับตัดกันอยู่มากมายนับไม่ถ้วนลายค่ายสายแล้วสายเล่าพันทับอยู่ด้วยกันกลายเป็นสัญลักษณ์มากมาย ไม่ว่าจะเป็นในระบบการฝึกตนหรือในระบบวิถีค่ายก็ตามลำดับขั้นของสัญลักษณ์ล้วนอยู่เหนือลายค่าย สัญลักษณ์พวกนี้มีแสงเซียนเปล่งประกายแวววาวแฝงไปด้วยความลึกลับมหัศจรรย์มากมายหลัวซิวมองเพียงไม่กี่ครั้งก็สัมผัสรู้ได้ถึงวิชากลั่นร่างหรือแม้กระทั่งวรยุทธ์กลั่นวิญญาณ หรือว่าจะเป็นเคล็ดสืบทอด หลัวซิวตะลึงสุดขีดเพียงแค่ลายเส้นที่ทิ้งไว้ที่นี่ก็ทำให้คนสัมผัสรู้ได้ถึงวรยุทธ์มันชักจะน่าเหลือเชื่อเกินไปหน่อยแล้ว เนื่องจากถึงแม้จะเป็นวรยุทธ์ที่สัมผัสรู้ได้จากการมองแค่ไม่กี่ครั้งอย่างน้อยก็เป็นวรยุทธ์ระดับมหาจักรพรรดิวัฏจักรเก้าและที่เขาสัมผัสรู้ได้เป็นเพียงสิ่งที่ผิวเผินที่สุดเท่านั้น หากสามารถสัมผัสรู้ในสิ่งที่ลึกซึ้งยิ่งกว่าได้ เช่นนั้นจะไม่สัมผัสได้ถึงวรยุทธ์ระดับผู้สูงส่งวรยุทธ์ระดับประมุขเต๋าหรือแม้กระทั่งวรยุทธ์ระดับเซียนเลยหรอกหรือ ไม่นานหลัวซิวก็ได้ถลำลึกเข้าไป ตอนนี้เขาใช้วิธีไร้ลักษณ์ไปอนุมานนั่นเองเขาก็ได้เกิดการค้นพบใหม่อีกครั้ง เขาพบว่าบนประตูของตำหนักผู้ศักดิ์สลักไว้ด้วยลายเส้นทำเวทที่ใกล้เคียงกับดั้งเดิมมากก็เหมือนกับแหล่งต้นกำเนิดของทำเวทแต่ละคนที่มาสัมผัสรู้วรยุทธ์ที่สัมผัสรู้ได้ก็จะแตกต่างกันออกไป เขาเหมือนจะเข้าใจความหมายของคำว่าผู้ศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาคร่าวๆแล้วคำว่าศักดิ์สิทธิ์หมายถึงวิธีเซียนร่างศักดิ์สิทธิ์ของร่างเนื้อกลายศักดิ์สิทธิ์ส่วนคำว่าพูดนั้นย่อมเป็นวิธีผู้เซียนของการเปลี่ยนแปลงผู้เซียน ร่างเนื้อกลายเป็นร่างศักดิ์สิทธิ์ช่องจิตกลายเป็นผู้เซียนเช่นนั้นต่อให้เป็นในบรรดาชาวเซียนที่อยู่ในแดนเดียวกันก็เป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาชาวเซียน ลายเส้นที่อยู่บนประตูใหญ่ตำหนักผู้ศักดิ์สิทธิ์พวกนี้ส่วนมากเป็นสิ่งชี้นำทางหากสามารถสัมผัสรู้จากผิวเผินจนถึงขั้นลึกที่สุดได้เช่นนั้นจากลายเส้นและสัญลักษณ์พวกนี้ก็จะสามารถสัมผัสรู้ได้ถึงเส้นทางกลายเซียน แถมยังเป็นวิธีเซียนที่ไร้กาจอย่างการฝึกฝนร่างศักดิ์สิทธิ์กับผู้เซียนไปพร้อมกันอีกด้วย ทว่าหลัวซิวกลับไม่ได้ไปตระหนักรู้ตามแนวทางที่ด้านบนเนื่องจากสิ่งที่วิธีไร้ลักษณ์ของเขาใส่ใจคือการไม่ทิ้งงอร่องรอยเอาไว้หากวิธีของเขาทิ้งร่องรอยเอาไว้อย่างลายเส้นและสัญลักษณ์ที่อยู่บนประตูเช่นนั้นวิธีของเขาก็จะไม่ใช่ไร้ลักษณ์อีกต่อไปแต่เป็นกลายเป็นมีรูปลักษณ์แทน ดังนั้นจู่ๆหลัวซิวก็ยื่นมือทั้งสองข้างออกมาลองปรับเปลี่ยนการจัดเรียงของลายเส้นและสัญลักษณ์ที่อยู่บนประตูตามความคิดและความต้องการของตนเอง สาเหตุที่ทำเช่นนี้เพราะเขาคิดว่าเปลี่ยนแปลงตามความคิดของตนเองความลึกลับมหัศจรรย์ที่ซ่อนอยู่ด้านในถึงจะสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น เดิมทีหลัวซิวคิดว่าเป็นไปไม่ได้ที่ตนจะทำสำเร็จเขาเพียงแค่ทำตามสัญชาตญาณเท่านั้นแต่ที่ทำให้เขาคิดไม่ถึงก็คือเขาสามารถปรับเปลี่ยนการจัดเรียงของลายเส้นและสัญลักษณ์เหล่านี้ได้อย่างง่ายดาย ในตอนที่หลัวซิวค้นพบตรงจุดนี้นั้นเขาถึงกับชะงักไป จากนั้นเขาก็สัมผัสได้ว่ามีความอันตรายที่น่าสะพรึงกลัวบางอย่างครอบงำเจ้ามหาเขา พรึบ ลำแสงที่เจิดจรัสได้ถูกปลดปล่อยออกมาจากลายเส้นและสัญลักษณ์ที่อยู่บนประตูใหญ่ของตำหนักผู้ศักดิ์สิทธิ์วกนั้น จากนั้นก็รวมตัวกันกลายเป็นเงามายาของคนผู้หนึ่งซึ่งปกคลุมไปด้วยแสงขาวเจิดจรัส เงามายานี้ค่อนข้างจะเลือนรางทว่าแสงบนร่างของเขากลับเจิดจ้าอย่างหาที่เปรียบมิได้ทำให้คนไม่อาจมองด้วยตาเปล่ากระแสพลังบนร่างของเขายังมหาศาลไม่มีที่สิ้นสุดทำให้คนอยากจะเข้าไปก้มลงกราบไหว้ถึงแม้จะแข็งแกร่งอย่างผู้สูงส่งหรือประมุขเต๋าเมื่ออยู่ตรงหน้าของเขาก็ไม่ต่างอะไรจากมด ไม่มีลางบอกกล่าวใดๆร่างมายาซึ่งเป็นดั่งเทพพระเจ้าที่ปรากฏตัวขึ้นอย่างกระทันหันนี้ได้ยกฝ่ามือข้างหนึ่งขึ้นเฉกเช่นเทพเจ้าผู้สูงส่งกำลังจะขยี้มดตัวหนึ่งส่วนหลัวซิวก็คือมดตัวนั้น วินาทีต่อมาหลัวซิวรู้สึกว่าตนเองได้ถูกกระแสพลังอันน่าสะพรึงกลัวเป็นที่สุดล็อกเป้าเอาไว้อย่าว่าแต่ให้เขาลงมือเลยแม้แต่ร่างกายของเขาก็ยังขยับเขยื้อนไม่ได้ผลการฝึกตนทั้งหมดล้วนถูกระงับเอาไว้ ได้แต่มองมือของอีกฝ่ายฟาดเข้ามายังศีรษะของตนเอง นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ต่อให้เป็นสภาพจิตใจของหลัวซิวเมื่อต้องเผชิญหน้ากับวินาทีแห่งความตายก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกหวั่นใจขึ้นมาไม่ใช่เขาไม่เคยคิดว่าตนเองจะต้องตายในวันใดวันหนึ่งแต่หากต้องตายอย่างเลอะเลือนเช่นนี้เขาทำใจไม่ได้จริง ฮ่าฮ่า ในตอนที่หลัวซิวคิดว่าครั้งนี้ตนเองยากที่จะรอดไปได้อยู่นั่นเอง ทันใดนั้นประตูใหญ่ของตำหนักผู้ศักดิ์ก็สั่นสะเทือนขึ้นมาอย่างรุนแรงจากนั้นก็แง้มเปิดออก คลื่นนน จากด้านในของช่องที่ไม่สะดุดตามีกระแสพลังที่เก่าแก่ดึกดำบรรพ์พุ่งออกมา ทันทีทันใดหลัวซิวก็รู้สึกว่าร่างของตนเองสามารถขยับได้แล้วนอกจากนี้ที่ข้างกายของเขายังมีวังวนที่เกิดจากพลังแห่งโซน ภัยคุกคามจากความตายยังคงครอบคลุมไปทั่วร่างไม่ให้เขามีเวลาไตร่ตรองเลยสักนิดวินาทีที่เขาสามารถขยับร่างกายได้หลัวซิวก็มุดเข้าไปในวังวนแห่งโซนที่อยู่ข้างกายอย่างไม่ลังเล เศษเดนเผ่าไทสร้างที่สมควรตาย หลังจากหลัวซิวได้มุดเข้ามาในวังวนแห่งโซนวังวนนั้นก็หายไปทันที ส่วนเงามายาที่ส่องแสงสีขาวไปทั่วร่างก็ได้เปล่งคำสาปแช่งอันชั่วร้ายออกมา เป็นเจ้ากระมังที่สมควรตาย ทันใดนั้นเองเสียงของสตรีนางหนึ่งดังลอยออกมาจากด้านในตำหนักผู้ศักดิ์สิทธิ์จากนั้นฝ่ามือขาวผ่องประดุจหยกข้างหนึ่งได้ยื่นออกมาจากช่องว่างของประตูใหญ่ตำหนักผู้ศักดิ์สิทธิ์เสียงปังดังขึ้นตบเงามายาแสงขาวนั่นจนสลายไป ในขณะเดียวกันกระแสพลังมือหมาไร้ขีดจำกัดอันน่าเกรงกลัวกลุ่มหนึ่งได้ลอยออกมาจากตำหนักผู้ศักดิ์สิทธิ์ประตูใหญ่สีทองของตำหนักผู้ศักดิ์สิทธิ์แตกกระจายท่ามกลางแสงสีขาวที่สาดส่องเงาร่างร่างหนึ่งที่ถูกปกคลุมไปด้วยรัศมีสีดำทั่วร่างเดินออกมาจากตำหนักผู้ศักดิ์สิทธิ์ พรึบ ลำแสงสีทองสายแล้วสายเล่ารวมตัวกันอีกครั้งรวมเป็นร่างมายาในเมื่อสักครู่กล่าวเสียงดุร้ายจิวโยนวี เจ้ายังคงไม่สำนึกผิดอยู่เหมือนเดิม ตลกสิ้นดีข้ามีอะไรต้องสำนึกผิดตั้งแต่ต้นจนจบข้ามิได้ทำความผิดอะไรเลย ภายในรัศมีสีดำดวงตาสีเลือดคู่หนึ่งได้ค่อยๆปรากฏขึ้นดั่งเช่นพระจันทร์เต็มดวงสองดวง เป็นพวกเจ้าเผ่าพันธุ์ผู้ศักดิ์สิทธิ์ที่คิดว่าตัวเองถูกต้องผนึกข้าเอาไว้ที่นี่เอาแต่บอกว่าข้ามีความผิดให้ข้าสำนึกผิด พวกเจ้ากักขังข้าเป็นเวลาแสนนานข้าจะให้พวกเจ้าเผ่าพันธุ์ผู้ศักดิ์สิทธิ์ชดใช้ด้วยเลือด ดูเหมือนเผ่าพันธุ์ผู้ศักดิ์สิทธิ์ของเราจะเมตตาเกินไปแล้ว ควรทำให้จิตเทพของเจ้าแตกสลายไปตั้งแต่ตอนนั้นเสีย ร่างมายาแสงขาวใบหน้าเลือนรางแต่ฟังจากน้ำเสียงก็สามารถเดาได้ว่าสีหน้าของเขาในตอนนี้คงไม่ดีแน่ เพราะเขารู้ว่าในกาลเวลาอันยาวนานที่ผ่านมาจิวโยนวีผู้นี้ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน อย่าพูดให้ตัวเองสูงส่งนักเลย พวกเจ้าขังข้าเอาไว้แต่ไม่ฆ่าแถมยังทิ้งลายเต๋ากับฮูเซียนพวกนี้เอาไว้บนประตูที่ตำหนักผู้ศักดิ์สิทธิ์ที่ผนึกข้า ก็เพื่อล่อทายาทเผ่าไทสร้างออกมามิใช่หรือ เพราะมีเพียงวิธีไร้ลักษณ์ของเผ่าไทสร้างถึงจะสามารถแก้ไขเต๋าผู้ศักดิ์สิทธิ์ที่พวกเจ้าคิดว่าถูกต้องของพวกเจ้าได้ จิวโยนวีหัวเราะเยาะครั้งหนึ่งในนำเสียงเต็มไปด้วยความดูถูกเหยียดหยาม หลังจากหลัวซิวได้เข้ามาในวังวนแห่งโซนเขาก็สัมผัสได้ว่ามีโซนทอร์นาโดมากมายพัดม้วนเข้ามาพลังแห่งโซนที่บ้าระห่ำได้กรีดร่างกายของเขาเลือดพุ่งออกมาเป็นย่อมๆภายในชั่วพริบตาทำให้ทั่วทั้งร่างของของเขาไหลอาบไปด้วยเลือด เขาคงไม่เข้าใจว่าได้เกิดอะไรขึ้นที่หน้าประตูตำหนักผู้ศักดิ์กันแน่สิ่งเดียวที่มั่นใจได้ก็คือต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกับการที่ตนเองแก้ไขลายค่ายและสัญลักษณ์ที่อยู่บนประตูอย่างแน่นอน เคล็ดเซียนแปรเก้าได้บรรลุถึงแดนปีที่เจ็ดไปนานแล้วอาศัยความแข็งแกร่งของร่างเนื้อหลัวซิวไม่ได้รับบาดเจ็บเช่นนี้มานานมากแล้วทว่าถึงแม้พลังแห่งโซนในนี้จะรุนแรงแต่ก็ไม่ถึงขั้นเป็นอันตรายต่อชีวิตของเขา เขาโบกมืออัญเชิญหอคอยห่วงออกมาทว่าเขาไม่ได้ใช้หอคอยห่วงเพื่อป้องกันแต่ได้ปลดปล่อยไฟอมฤตชูหยวนออกมาจากหอคอยห่วงแทน พลังแห่งโซนอันบ้าระห่ำเท่ากับเป็นการอาศัยพลังภายนอกมาขัดเกลาร่างเนื้อส่วนไฟอมฤตชูหยวนสามารถขัดเกลาร่างเนื้อจากภายในถึงภายนอกฝึกฝนทั้งภายในและภายนอกพร้อมกันเช่นนี้ประสิทธิภาพของการกลั่นร่างต้องเพิ่มขึ้นเท่าตัวอย่างแน่นอน ในขณะเดียวกัน หลัวซิวสัมผัสได้ว่าร่างของตัวเองไม่ได้หยุดนิ่ง แต่ได้ถูกก้อนพลังอันแข็งแกร่งนำพาให้เคลื่อนผ่านรอยแยกอยู่ในของโซนที่บ้าระห่ำอย่างไม่รู้ตัวเวลาได้ผ่านไปอีกหนึ่งปีแล้วหลัวซิวรู้สึกว่าร่างเนื้อของตนเองได้ถูกขัดเกลาจนถึงแดนบริบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยหากรุดหน้าขึ้นไปอีกขั้นเขาก็จะสามารถทำให้ร่างยุทธร่างเนื้อแข็งแกร่งถึงขั้นทัดเทียมได้กับอันประมุขเต๋า อย่างไรก็ตามหากต้องการฝึกฝนเคล็ดเซียนแปรเก้าให้ถึงแปรที่แปดจักต้องมีผลการฝึกตนบรรลุถึงแดนประมุขเต๋าหรือไม่ก็มีพลังความแข็งแกร่งระดับประมุขเต๋า ดังนั้นหลัวซิวจึงไม่อาจบรรลุในช่วงเวลาอันสั้นได้ ไม่เพียงเท่านี้ไฟอมฤตชูหยวนของเขาก็ถูกใช้จนหมดแล้วถึงแม้ตอนอยู่สถานปรักเซียนเขาจะได้เก็บมามากมาย แต่สุดท้ายก็ทนรับการใช้อย่างไร้ขีดจำกัดไม่ได้อยู่ดี แม้ว่าร่างเนื้อจะไม่สามารถทะลวงแดนได้แต่ฝึกฝนจนบรรลุแปรที่เจ็ดแดนบริบูรณ์ร่างเนื้อของเขาได้มาถึงขีดจำกัดของร่างเทวผู้สูงส่งแล้วพูดได้ว่าต่อให้เป็นผู้แกร่งเลิศขั้นสุดยอดก็มีเพียงลงมืออย่างเต็มกำลังถึงจะทำอันตรายร่างเนื้อของหลัวซิวได้ แน่นอน เงื่อนไขก็คืออยู่ในสถานการณ์ที่เขาไม่ได้ใช้ของขลังคุ้มครองกายใดๆเท่านั้นหากเขาอัญเชิญของขลังออกมาคุ้มครองกายเช่นนั้นต่อให้เป็นผู้แกร่งเลิศขั้นสุดยอดก็ไม่อาจทำอันตรายใดๆเขาได้ ทันใดนั้นเองแรงชักจูงแห่งโซนที่ปกคลุมร่างกายก็หายไปอย่างไร้ร่องรอยความรู้สึกเหมือนตกจากที่สูงหลั่งไหลเข้ามา จากนั้นหลัวซิวก็พบว่าตัวเองได้หลุดออกมาจากช่องว่างของโซนพลังแห่งโซนอันบ้าระห่ำที่อยู่โดยรอบหายไปอย่างไร้ร่องรอย และต่อจากนั้นหลัวซิวก็พบว่าตนเองได้ถูกส่งมายังดวงดาวที่รกร้างแห่งหนึ่งเขากวาดสายตาและตัวสำนึกมองไปรอบๆก็ไม่พบแสงดาวที่เป็นทางเข้าสู่แดนผู้ศักดิ์สิทธิ์แห่งนั้น ในขณะเดียวกันแหวนอันประณีตงดงามวงหนึ่งก็ร่วงหล่นลงที่ข้างเท้าของหลัวซิวเหมือนว่าแหวนวงนี้ได้ถูกสั่งมาด้วยกันกับเขา